ปัจจุบันการที่โลกต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่รุนแรง เนื่องจากประชากรโลกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ประกอบกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และอุตสาหกรรมที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกออกสู่ชั้นบรรยากาศสูงขึ้น ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน โดยเฉพาะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศมากถึง 81% รองลงมาคือแก๊สมีเทน แก๊สไนโตรเจนออกไซด์และอื่น ๆ โดยจะเห็นได้ว่าแหล่งที่มาหลักของแก๊สเรือนกระจกมาจากการขนส่ง และการผลิตไฟฟ้า รองลงมาคือจากโรงงานอุตสาหกรรม ที่อยู่อาศัย และเกษตรกรรมตามลำดับ โรงกลั่นชีวภาพเป็นกระบวนการแปรรูปชีวมวล โดยสกัดเอาองค์ประกอบทางเคมีในชีวมวลมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูงขึ้น เช่น เชื้อเพลิง สารเคมี ไบโอแมททีเรียล เป็นต้น Levulinic acid ประกอบด้วยคาร์บอน 5 อะตอม โมเลกุลมีหมู่ฟังก์ชันประเภทกรดคาร์บอกซิลิกและคีโตน ซึ่ง Levulinic acid นั้นเป็นแพลตฟอร์มสารเคมีที่มีศักยภาพในการนำมาใช้ทดแทนสารเคมีจากปิโตรเลียม ทั้งส่วนที่เป็นเคมีภัณฑ์และเชื้อเพลิง เช่น โซเวนต์ ยากำจัดวัชพืช ยารักษาโรค เครื่องสำอาง เรซิน ไบโอพอลิเมอร์ เชื้อเพลิง และอาหาร โดยทาง Parisian and Strategic Intelligence ได้ประเมินไว้ว่าตลาด Levulinic acid ในช่วงปี 2019 ถึง 2030 จะเติบโตอีกโดยประมาณ 8.8% ต่อปี ชีวมวลหรือ Biomass ประเภท Lignocellulose เป็นวัตถุดิบหลักในการผลิต Levulinic acid ซึ่งวัตถุดิบจะมีองค์ประกอบหลัก 3 ส่วน คือเซลลูโลส เฮมิเซลลูโลส และลิกนิน ซึ่งแต่ละชนิดจะมีสัดส่วนขององค์ประกอบที่ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับชนิดของพืช หรือชนิดของชีวมวล ยกตัวอย่างเช่น ไม้เนื้อแข็งจะมีสัดส่วนของเซลลูโลสมากที่สุด เช่นเดียวกันกับไม้เนื้ออ่อน ฟางข้าว และสวิตช์กราส ดังนั้นการเลือกวัตถุดิบให้มีความเหมาะสม จึงจะส่งผลต่อกระบวนการการผลิต Levulinic acid สำหรับกระบวนการในการผลิต Levulinic acid จะเริ่มจากการนำ biomass เข้าสู่ reactor เพื่อให้เกิดปฏิกิริยา จากนั้นจะผ่านไปยังกระบวนการ purification โดยใช้ liquid-liquid extraction ซึ่งใช้ solvent ในการสกัดแยกน้ำและกรดซัลฟูริกออก หลังจากนั้นทำการกลั่นแยกเพื่อเอา solvent ออกทางด้านบนของหอกลั่น และสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยจะได้ผลิตภัณฑ์หลักคือ levulinic acid formic acid และ acetic acid ออกทางด้านล่างหอกลั่น หลังจากนั้นนำไปเข้าหอกลั่นอีกครั้ง เพื่อทำให้ levulinic acid มีความบริสุทธิ์มากขึ้น ปฏิกิริยาในการสังเคราะห์ levulinic acid เซลลูโลสจะผ่านกระบวนการไฮโดรไลซิสเพื่อเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลกลูโคส และผ่านกระบวนการไอโซเมอไรเซชันเพื่อให้ได้เป็นน้ำตาลฟรุกโตส จากนั้นจะถูกดีไฮเดรชันให้ได้เป็น 5-hydroxymethylfurfural หรือ 5-HMF และ rehydration เพื่อเปลี่ยน 5-HMF ไปเป็น levulinic acid สำหรับอนุพันธ์ของ levulinic acid ได้ถูกนำไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง ในส่วนของเอทิลเลวูลิเนตที่เกิดจากการนำ levulinic acid ทำปฏิกิริยากับเอทานอล สารชนิดนี้จะเป็นสารที่มีกลิ่นคล้ายผลไม้ จึงมีการนำไปใช้ในการปรุงน้ำหอมที่มีลักษณะกลิ่นแบบ fruity อีกชนิดคือโซเดียมเลวูลิเนตที่เป็นเกลือของ levulinic acid หลังจากทำปฏิกิริยากับโซเดียมไฮดรอกไซด์ โดยใช้เป็นสารที่อยู่ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเครื่องสำอาง เพื่อช่วยปรับสภาพผิวให้เนียนนุ่ม นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติ antibacterial จึงสามารถใช้เป็นสารกันเสียธรรมชาติที่อ่อนโยนอีกด้วย ในส่วนการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมยา แคลเซียมเลวูลิเนตที่เกิดจากการนำ levulinic acid ทำปฏิกิริยากับแคลเซียมคาร์บอเนต ถูกนำไปใช้ในอาหารเสริมแร่ธาตุและยารักษาโรควัณโรค และยังมี delta amino levulinic acid หรือ DALA ที่เกิดจากการนำ levulinic acid ทำปฏิกิริยากับเมทานอล จะนำไปใช้สำหรับการวินิจฉัยโรคมะเร็ง Levulinic acid ยังสามารถนำมาเป็นเชื้อเพลิง โดยนำ levulinic acid ทำปฏิกิริยาไฮโดรจิเนชันและหลังจากนั้นทำการปิดวงให้ได้เป็นสารแกมมาเวลาโรแลคโตน ซึ่งสามารถทำปฏิกิริยาต่อให้เป็น 2-เมทิลเตตราไฮโดรฟิวแรน ซึ่งมีความเป็นพิษต่ำ โดยสามารถเป็นส่วนประกอบในเชื้อเพลิงทางเลือก ซึ่งช่วยปรับปรุง Energy Density นอกจากนี้หากนำแกมมาเวลาโรแลคโตนไปทำปฏิกิริยาโดยการเปิดวง และทำการเติมไฮโดรเจน หลังจากนั้นนำสารที่ได้ไปทำคีโตไนเซชันจะได้สาร 5 โนนาโนน ซึ่งสามารถนำไปทำปฏิกิริยาต่อเพื่อใช้เป็นน้ำมันดีเซล นอกจากนี้ levulinic acid สามารถนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นสำหรับกระบวนการสังเคราะห์ไบโอพอลิเมอร์ ได้แก่ polyacrylic acid และ polybutylene succinate หรือ PBS ในกระบวนการสังเคราะห์ polybutylene succinate ทำการออกซิเดชัน levulinic acid ด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เกิดเป็น succinic acid จากนั้น succinic acid และ 1,4-butanediol จะผ่านกระบวนการ condensation polymerization เพื่อสังเคราะห์เป็น PBS ออกมา โดยสามารถนำไปใช้เป็น food packaging ฟิล์มห่ออาหาร รวมถึงตาข่ายจับปลา ส่วนการสังเคราะห์ polyacrylic acid เริ่มต้นจาก levulinic acid เปลี่ยนไปเป็น 3-hydroxypropanoic acid ด้วยปฏิกิริยาออกซิเดชันจึงเปลี่ยนไปเป็น acrylic acid และเกิดปฏิกิริยา free radical polymerization เป็น polyacrylic acid ซึ่งสามารถนำไปใช้งานเกี่ยวกับของใช้ในบ้าน และผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคล เช่น เจลล้างมือ ผ้าอ้อม เป็นต้น มีงานวิจัยที่ประเมินผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม ของการจัดตั้งโรงงานผลิต levulinic acid จาก biomass 2 ชนิด ได้แก่ทลายเปล่าของปาล์มจากประเทศมาเลเซีย และอินโดนีเซีย และฟางข้าวจากประเทศไทย โดยศึกษา 2 scenario คือผลิต levulinic acid ที่ plant ในแต่ละประเทศ จากนั้นจึงขนส่งไปยังประเทศสิงคโปร์ และอีก scenario จะขนส่ง biomass ไปยังประเทศสิงคโปร์เพื่อผลิต levulinic acid ซึ่ง scenario ที่ 1 ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยกว่า จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ผลการศึกษาพบว่า process จากสวนฟางข้าวที่เป็นซอสราคาถูก และมีปริมาณมาก สามารถให้ผลผลิตสูง แต่จะปลดปล่อยแก๊สมีเทน ซึ่งคิดเป็นการปลดปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าที่สูงสำหรับทลายปาล์มการได้มาซึ่ง feedstock ที่มากนั้น หากต้องถางป่าเพื่อเพาะปลูกก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ emission สูง ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ